วันนี้ ธรรมสัญจรเจอโยม เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อ้าว ยืนทำอะไรเดี๋ยวมานั่งนี้ก็ได้นะ เดี๋ยว เออนั่งนี้ได้ร่มๆนะเอาตรงนี้นะเอาเอา โยมนั่งเก้าอี้ เดี๋ยวถามอะไรก็ ตอบนะเผื่อจะได้ช่วยอะไรบ้าง นี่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 เออ เออเออนั่งนี่ก็ได้ แขนเป็นอะไรเหรอแขน
อ๋อตั้งแต่หนูล้มเจ็บ แล้วก็เป็นนั่นเลย
ล้มเหรอ
ไม่ตั้งแต่เจ็บอะไม่ไม่ไม่ได้ล้มจ้ะตั้งแต่เจ็บ หนูก็เป็นอย่างนี้เลย
ตั้งแต่เจ็บเจ็บอะไรเหรอ
ไม่ไม่สบาย
อ๋อ แล้วอายุเท่าไหร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่
แล้วมือก็ ห้าสิบเจ็ดจ้ะ
ห้าสิบเจ็ด ฟันเฟินไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
เนอะ
จ้ะ
ห้าสิบเจ็ด
จ้ะ
แล้ว สามีอ่ะ
ไม่มีจ้ะ
มีลูกไหม
ไม่มีจ้ะ
แล้วอยู่กับใคร
อยู่คนเดียว เช่าเขาเจ้าของบ้านเขาให้อยู่ดูแลห้องให้เขา
อ๋อ
จ้ะ
มาดูแล
ค่ะ
ห้องให้เขา
ค่ะ
ถ้ากับเราได้อาศัยนอนบ้าน
ค่ะ
แล้ว มีรายรับอะไรไหม
เขาให้พันสองจ้ะ
อ๋อพันสอง
จ้ะ
แล้วรายรับอย่างอื่นมีไหม
ก็ไม่พอ ไม่มียังไม่ได้
ยังไม่ได้เนาะ
จ้ะ
แล้ว ตอนแข็งแรงทำงานอะไร
ก็ถากหญ้าทำดูแลบ้านเขาจ้ะ
แล้วพ่อแม่ล่ะ
พ่อแม่ก็ตายหมดแล้วเหลือพี่เหลือพี่ สามคนพี่น้อง ก็ไม่ค่อยได้มา เขาอยู่กรุงเทพ
เขาก็อยู่กรุงเทพ
ค่ะเขาไม่ค่อยได้มาหาเลยพักนี้ ผมก็ล้มเจ็บอยู่คนเดียว
แล้วสรุปแล้วก็ไม่มีใครส่งเสียเหรอ
จ้ะ
แล้วทำอะไรไหวไหม
ทำไม่ไหวจ้ะ
อืม
ได้หุงข้าว หุงข้าวมือเดียว มือมือขวา
แล้วอยู่ที่นี่ต้องจ่ายน้ำไฟไหม
ไม่ได้จ่ายจ้ะ เจ้าของบ้านเสียให้
อ๋อเจ้าของบ้าน
เจ้าออกให้
ที่ที่ที่เรามาเฝ้าบ้าน
จ้ะเพราะว่ามีห้องเช่าเขาก็นั่น ออกเอง
แล้วคิดอะไรออกไหมชีวิต
ไม่จ้ะ
ฮะ
ยังคิดไม่ออกเลย
คิดไม่ออก
จ้ะ
บอกไม่ถูก ไม่มีครอบครัว
จ้ะไม่มี
แต่สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะ
ค่ะ
แล้วเวลาถ้าเราไม่ค่อยจะพอกินแล้วแล้วอยู่กันยังไง ใช้จ่ายยังไง
อยู่ก็จ่าย จ่ายแบบ เจียมเจียมเพราะอยู่คนเดียว ได้แค่พันสองอยู่ก็ไม่มีอะไร ก็ใช้เจียมเจียมเอา
ชีวิตต้องการอะไรไหมหรือคิดอะไรอยู่ไหมตอนนี้
พอคิด
คิดอะไรอยู่
อืมก็ว่าเนี่ยทำไมไม่ไม่ตายสักที
อ๋อ
อืมอยู่ไปก็ทะเลาะทะเลาะลำอ่าน
อยากตาย พออยู่ไปก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อย
ใช่
มีแต่ทรมาน
ใช่
ไม่มีความหวังอะไรใช่ไหม มีที่พึ่งอะไรไหมชีวิตนี้
ไม่มี
เนี่ยคนไม่มีที่พึ่งเป็นทุกข์ในโลกที่อาตมาเคย เคยบอกไว้ ก็ดูแล้วก็ ยากที่ใครจะให้พึ่งด้วยนะ เพราะเราเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์อะไร ทำอะไรก็ไม่ไหวด้วย นี่ยังดีนะที่เขาให้มาเฝ้าบ้านถ้าไม่งั้น
จ้ะ
แย่กว่านี้อีกนะ ที่นอนก็จะไม่มี ที่กิน พันสองร้อย แล้วโยมกินข้าวกับอะไรวันๆกับข้าวกับปลาเลย
บางทีก็ได้กินบางทีก็ไม่ได้กินบ้าง
เหรอ ได้เจ็บป่วยอะไรอยู่ไหมตอนนี้
ก็มีมั่งเวียนเวียนหัว
เวียนหัว
จ้ะ
กับมือที่เรา
นอนไม่หลับ นอนไม่หลับบางที
แล้วเจ็บมือด้วยเหรอหรือหรือตะคริว
ไม่ไม่ ไม่
มือนี่จับอะไรยกอะไรได้ไหม
ยกไม่ได้อยากสักกำได้ได้แค่นี้แหละ
แล้วมันสาเหตุอะไรที่มัน
กำ
เป็นแบบนี้
อยู่ดีๆหนูก็ไม่รู้ตัวเขาก็ ลงโรงพยาบาล จ้ะ
อ๋อ อยู่ๆล้มฟุบไปหรือว่า
แบบแบบไม่ไม่เชิงล้มอยู่ๆก็ไม่ได้สติ ไม่ไม่รู้สึกตัว
เหรอแล้วหมอเขาบอกว่าไงว่า
จ้ะ พอนั่นหมอเขาก็บอกว่ามือไม่มีไม่มีแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงใช่ไหมโรค
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม หรือว่าอะไร ปลายประสาททับก้านคออะไรก้าน
เลือด เลือด
อ๋อ
เส้นเลือดตีบอะไรเนี่ยเขาว่าจะ เส้นเลือดในสมอง
แล้วคิดว่าถ้าเราคิดคิดว่าถ้าตายแล้วจะมันจะ หมด หมดปัญหากับชีวิตไปใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้ามีถ้ามีโรคหน้าอีกจะทำไงถ้าก็ตายแล้วเกิดเราต้องไปที่ลำบากกับการอยู่อย่างเงี้ย แต่คิดยังไงดีถ้าเกิดไปข้างหน้าแล้วมันยังต้องลำบากต่อแต่ถอยกลับมาก็ไม่ได้เพราะตายแล้ว ไม่ได้เป็นมนุษย์
ก็ทนทน
อย่างนั้นต้องคิดใหม่ คิดใหม่ก็คือว่า อยากให้มีที่พึ่ง
อืม
เดี๋ยว วันนี้มาเจอหลวงพ่อหลวงพ่อจะมี
สวัสดีค่ะ
วิทยุธรรมะให้ ให้ฟังจะได้สติ ได้ความรู้ ได้ปัญญา และจะได้รู้จักการภาวนาในเบื้องต้นไม่มากก็น้อย และอีกส่วนหนึ่งจะเอาเงินไว้ให้ยังชีพไว้ มีเงินเหลือเงินใช้เงินเก็บไหม
จุกไม่มีสักบาทตอน
อ๋อไม่มีเลยนะ เอาวิทยุมา เดี๋ยว แล้วถ้าได้เงินจะไปทำอะไร
จุกเก็บเอาไว้
เก็บไว้
จะไว้ซื้อกับข้าวซื้ออะไรกิน
ต้องต้องหุงข้าวเองไหม
หุงเองค่ะหุงข้างเดียว
หุงข้างเดียว
จ้ะ ข้างเนี้ย
เนี่ยคนเราเนาะ เดี๋ยวอย่างนี้ช่วยสักสี่หมื่นคนนี้ ไม่ได้จับเงินหมื่นมานานยัง
นานแล้วจ้ะ
นานขนาดไหน เนี่ยสี่หมื่นเอาลองดู
ขอบ
ขอบคุณท่านเจ้าคุณค่ะ
คุณค่ะ
มีเงินสี่หมื่น
ขอบคุณค่ะ เจ๊
นี่ใบใบละเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้จ้ะ
ฮะ
ใบละพันเหรอ
ใบเท่าไหร่ดูที่เอาเอาดึงดึงมาดูทั้งหมดมันสี่พับเอาดึงมาสักพับก่อน อ๋อแขนเขา มือเขาเสียข้างหนึ่ง เนี่ยดู ดูญาติโยมชีวิตที่ อย่าว่าแต่จะหาเงินเลยนะ แค่ได้เงินมาอยู่ในมือก็ยัง ยากเลย
สาม สี่ ห้า
ห้าหกแล้วก็
หก เจ็ด แปด เก้า พันใช่ป่ะคุณพ่อ
ฮะ
พันใช่ไหมเก้าแล้วพัน
เก้าแล้วก็สิบ สิบ ใบใบละพัน สิบใบเท่ากับหนึ่งหมื่นนะ
อ๋อ
ไม่ใช่พันนะ
อ๋อพัน
ถ้าพันต้องใบละร้อยนะ
อ๋อ
ใบนี้ใบนี้ใหญ่กว่าใบร้อยสิบเท่า หนึ่งใบของของโยมถือเนี่ยไปแลกเป็นใบละร้อยได้สิบใบ
อืม
อันนี้เท่ากับสี่หมื่นนะ ซื้อรถเครื่องได้คันเลยนะเนี่ย
อืม
รู้ป่าว่าเยอะมากไหม เนี่ยสี่หมื่น
นี่
เอ๊ะเรามี ใบละร้อยพอไหม เดี๋ยวมีมีใบใบเล็กไหมเดี๋ยวโยมจะได้จ่าย เล็กเก็บไว้เองได้ไหม
ได้จ้ะ
อืม แล้วมีธนาคารไหมมีฝากธนาคารมีแบงค์ไหม
ไม่ไม่ได้ไปฝากจ้ะ
แต่ไม่มีเงินฝากแล้วมีแต่เงินใช้
จ้ะ
เขาให้วันเดือนละพันสองร้อยก็กินกับข้าว
กินมั้งไม่เอ้ยก็กินบ้างไม่ได้กินบ้าง
ใส่ใส่ใส่ถุงเสื้อไว้ ใส่ถุงเสื้อไว้ก่อน แล้วก็ไม่ต้องให้ นะไม่ต้องให้ใครยืมนะเก็บไว้ใช้
จ้ะ
จะได้อยู่นานๆ
ขอบคุณหลวงพ่อมาก
นี่ซื้อแล้วเครื่องได้เป็นคันเลยนะสี่หมื่น มีไหม
จุไว้พระ
ไม่ไม่ ถ้าไม่มีก็ก็ไม่ต้องมีไหม
พระพระที่ไหนพระแสงธรรม
มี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 สักพันไหม เอาเอาพันลงมา อ่ามีมีก็ให้ไปต่างหากเลยอ่านี่นี่อีกพันนึงเกินเลยไหมหรือพันหนึ่ง
อ๋อขอบคุณ
อ่าพันเอาไปอันนี้อันนี้นี่อันนี้คือใบละร้อย
เนี่ยนี่ละหลวงพ่อ
ไอ้ไอ้นี่สิบใบ
เราหลวงพ่อเอากลับไหมเนี่ย
แม่ไม่เอากลับให้เพิ่มไปเลย
อ๋อ จ้ะ
ให้เพิ่มไปเลย เดี๋ยวแยกแยกไว้แยกไว้ถูกแล้วแยกไว้แยกไว้อ่า นี่ใบละร้อยเมื่อกี้สิบใบ และใบละพันอีกสี่สิบใบถ้ากลับเป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหม
สี่พันห้าพันใช่ไหมหลวงพ่อ
<laughs> สี่พันห้าพัน สี่หมื่นหนึ่งพัน
เออสี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพัน
แล้วเวลาไปซื้อของทำไง
จุกก็แตก แดก
อ่า
แดกเอาไว้
สมมติว่า
ต่างหาก
ซื้อซื้อของเราเราถือ ใบละพันไปเนี่ยแล้วซื้อของไปสัก ยี่สิบบาทต้องต้องต้องทอนเท่าไหร่
ทอนสี่ร้อยแปดสิบใช่ไหมหลวงพ่อ สี่
ใบละพันไปซื้อของยี่สิบ
เออ เออ ทอนแปด ทอนเก้าร้อยเก้าร้อยแปดสิบใช่ไหมหลวงพ่อ่
อาอย่างนี้เขายังเชื่อหน่อย
อ๋อ อืม
แหมถ้าเอาใบละพันไปซื้อของยี่สิบทอนสี่ร้อยแปดสิบนี่นะ
อ๋อ
นั่นใบห้าร้อย อันนี้ใบละพัน แล้วถ้าเอาใบละพันไปไปซื้อของสามร้อยต้องทอนเท่าไหร่
ใบพันซื้อของสามร้อย
อ่า
ทอนเจ็ดร้อยใช่ไหมหลวงพ่อ
ถูกต้องเจ็ดร้อยแล้วถ้าเอาใบละร้อยซื้อของสี่สิบทอนเท่าไหร่
ใบละร้อย ซื้อของสี่สิบ ร้อยหนึ่งออกสี่สิบ ทอนสองร้อยหกสิบถูกไหม
<laughs> ใบละร้อย ต้องทอนหกสิบ
ทอนหกสิบ
โยมมีใบละร้อยใครจะไปทอนโยมสองร้อยหกสิบเขาก็ขาดทุน
อ๋อใช่
เออ เอาเราก็ช่วยแล้วเนาะ และก็นี้นะวิทยุเอาไว้ฟังเป็นเพื่อน และเป็นแสงสว่างนำทางนะนะ เวลาถ้ากดเลขหนึ่ง กับกดเลขสองเนี่ยเป็นเป็นเสียงสวดมนต์นะ นอกนี้ไม่ต้องกดก็ได้กดก็ได้ตั้งแต่นั้นมาก็เป็นเสียงเทศมาเลยสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงเนี่ยบันทึกไว้เนี่ย เนี่ย มีสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงอยู่ในนี้เลยนะ ถ้าถ้าโยม ต้องการสวดมนต์เมื่อไหร่โยมก็ค่อยกดมาเลขหนึ่ง ถ้าไม่ต้องการสวดมนต์ก็เปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ เทศไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเปิดได้ฟังวิทยุปุ๊บเนี่ย เปิดแค่นี้ปิดแค่นี้ ง่ายๆเอาเปิด
ผ้าหล่นจ้ะ
เคยได้ฟังไหมสวดมนต์
ไม่เคยจ้ะ
นี่ ถ้าเลขสามกดเมื่อไหร่ก็ เสียงเทศ ตั้งแต่เลขสามไปก็บรรยายธรรม อ่า เนี่ยดู
ก็ต่อไปก็ฟังธรรมกัน
นี่
ถ้าเป็น
สบายแล้ว ต่อไป
ธรรมในแนว
ใจจะชื้น ฟังแล้วสบาย
การปฏิบัติ
คุณหลวงพ่อมากเลย
อืมอืม
ที่มา
ฮะ
หลวงพ่ออยู่พระ
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
วัดพระแสงธรรมใช่ไหม
อ้าวทำไมรู้อ่ะ
ผมไปไปไปฟังอยู่บ้านป้าจอกแล้วมีวิทยุแบบนี้แหละ
เหรอ
จุกก็เอ๊ะ ป้าจอกได้มาจากไหนจุกก็ถามป้าจอกได้มาจากไหนได้มาจากพระแสงธรรมมาเนี่ยโอ
อืม้
ดีๆก็อยากได้หนูว่าอย่างเงี้ย
เหรออาตมาเคยมาแถวแถวนี้แล้วเหรอ
หนู เห็นอยู่บ้านป้าจอกเลยหนูไปเที่ยวบ้านป้าจอก
อืม อืม
หนูก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อมาไหมแต่
อืม
ได้ข่าว ว่าอยู่พระแสงธรรมเนี่ย
โอ้ พอเปิดปั๊บจำได้เลย
จ้ะ
อืม
พ่อ
แต่ไม่เคยดูใช่ไหม
ไม่เคย
อ๋อไม่ไม่เคยดู วันนี้
ได้ฟังวันนี้
โอ้ได้ฟังต่อไปก็ รหัสนอนพุทโธนะกำหนดพุทโธ
จ้ะ
หรือดูลมหายใจนอนกำหนดลม หายใจเข้า มีสติหายใจออกมีสติรู้อยู่กับลมหายใจ หรือบริกรรมพุท เข้าโธ ออกทำไปจนกว่าหมดลมหายใจนะ
จ้ะ
จากนี้ไปนะ
จ้ะ
เนี่ยคือที่พึ่งนะฟังธรรมนะอ่า อ้าว เสียบไฟนะพอเสียบไฟก็ชาร์จไปในตัว
จ้ะ จ้ะ
นะเสียบไฟ เสียบไปคืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าก็ไม่ต้องเสียบแล้วถอดมานั่งฟังตรงไหนก็ได้
อ๋อจ้ะ
นะใช้ไปสองระบบเอาแบมือ
ขอบคุณค่ะหลวงพ่อ
เออ หนังสืออ่านออกไหม
อ่านไม่ค่อยออกแต่
อ่าน
ฟังนี่
ฟังได้อ่านไม่ค่อยออก
จ้ะ
แต่ไม่เป็นไรเอารูปไว้ เอารูปหลวงพ่อไว้นี่ ดูนี่เหมือนกันไหมนี่นี่นี่รูป
เหมือน
เหมือนไหม
เหมือนจ้ะ
เหมือนนะ
จ้ะ
ธรรมะว่ารูปแก่กว่านะ <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็แก่กว่ารูปแล้ว นี่นี่อ่านว่าไงอ่านอ่านว่าไง
พุทโธพุทโธพุทโธ
เออ เออนี่แหละให้ท่องทุกวันนะพุทโธนะ
จ้ะ
ได้กับฟังธรรมะแค่นี้แหละ
จ้ะ
คนไม่ต้องรู้มากหรอกถ้าจิตมันมันได้มันก็ได้นะเอาแบมือ พุทโธพุทโธไป บางทีรู้มากก็ยังทำตัว ไปรังแกเขาก็มี อ่านี่รีโมท
คือหนูไม่เคยรังแกใคร
เก็บ เออ
เขาเลยรังแกเนาะ
ก็ เนี่ยวันนี้เรามีธรรมะอยู่เป็นเพื่อนแล้วต่อไปก็ เนี่ยบารมีจะเกิดไม่เกิดอยู่ที่โยมแล้วว่าโยมจะให้ความสำคัญกับการฟังธรรมแค่ไหน ถ้าเราฟังไปเรื่อยเดี๋ยวต่อไปมันก็จะ ทำให้เราระลึกได้รู้ได้ตื่นได้ซึมซับไป แล้วเงินนี้ก็ค่อยๆใช้นะ
ถ้า
ทั้งหมดเท่าไหร่เงินจริงที่ให้ไว้
ไม่ สี่หมื่น สี่หมื่น ก็อีกพัน
ใช่สี่หมื่นหนึ่งพันนะ
จ้ะ
ข้าวหุงเองไหม
ข้าวหนูหุงเอง
เอามาสิบลูกเลยมา ให้กินนานๆเพราะไม่มีเงินไม่มีฐานะอะไร ไปเอาข้าวมาสิบลูกเลย สิบลูกนี้กินกันเป็นครึ่งปีแล้วมั้ง
จ้ะ
เดือนหนึ่งกินเยอะไหม
หนูมีหมาอยู่ตัวเดียว
มีอะไรนะ
มีลูกหมาอยู่ตัวหนึ่ง
ลูกม้า
หมาพี่เขาเอามาทิ้งให้
ม้าหรือหมา
หมาหมาจ้ะ
หมา โอ้เสื้อผ้ามาเอามาวางไว้เดี๋ยว เอาวางไว้เนี่ย มีเสื้อผ้า
ไปนู่นเลย
เนี่ย
ไปนู่นเลย
ตั้ง
บ้านอยู่หลังไหนคะ
หลังไหนจ้ะ
เขาเขาค่อยมามาเฝ้าบ้านก็ให้เดือนละพันสอง
อืม
แล้วไว้ไหนล่ะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปไปไปเดินมาด้วยกันนะเอาพระพระช่วยช่วยถือนี่ก่อน
ประตูก่อน ปิดประตูก่อน
เออเออเอาไปไป เอาค่อยค่อยค่อยๆถือไป
ปิดประตูก่อน
เอาปิดปิดประตู ข้าวสิบลูกนะ
เดี๋ยวเอาไปก่อนเดี๋ยวก่อนค่อยมาเอาอีก
เอาถือไหวไหม โอ้ ดูนะเพราะแขน มือเขา ค่อนข้างจะเสียไปข้างหนึ่ง หยิบของอะไรไม่ได้แล้ว อ้าวไป เออเดินไปเลยเอาเอาไป อ่าเอาลองดูลองดูถือไหวไหมถุงนึง ดูนี่โยมดูอย่าว่าแต่หาเงินนะขนาดของอยู่ในบ้านเอามาแล้วก็ยังยากที่จะเอาไปได้ เนี่ยไป อ่าดีกว่าไปเปล่าๆนี่ อ๋อเฝ้าบ้านให้เขา เจ้าของเขาไม่ได้อยู่ เนี่ย นี่เป็นข้าวทิพย์เลย นี่ไม่ธรรมดาเนี่ยพระราชวชรญาณรังสีถือให้เลย เจ้าหน้าจังหวัด เนี่ยดูสิ แกบอกไม่มีบุญได้ไงโยมดูสิ แต่คุณราชเจ้าหน้าจังหวัดต้องถือข้าวมาให้ ฮะ อ๋อไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร อ๋อนี่แหละเฝ้าบ้านให้เขา อ๋อ แม่พาไปเลยพาไปเลย อ๋อ นี่ อ๋อโอ้ อ๊บ อืม เอา ของกิน แบ่งปันเจือจานช่วยเหลือเผื่อแผ่ บุญสัมพันธ์ก็ช่วยกันใครบุญไม่สัมพันธ์ก็ยังนะโยมนะ ถึงมาหาอาตมาอาตมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะแต่ถ้าอาตมาไปหาแล้วนั่นแหละ ถือว่าบุญสัมพันธ์แล้วอาตมาก็จะช่วยตาม ที่อาตมาเห็น ตามเหตุปัจจัย อย่างของโยมนี่ก็สี่หมื่นอีกหนึ่งพันช่วย เพราะดูแล้ว ไม่มีรายรับทางอื่นเลยแล้วก็ แขนมือก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์จะทำงานการก็ไม่ได้ด้วย แค่เดินมาก็ยังลำบากเลย อันนี้เป็นเป็นอะไรว่าฉีดปวดเมื่อยใช่ไหมต้องบอกโยมเพราะเรื่องสืออ่านไม่ออกที
ตัวนี้ฉีดจะเป็นสำหรับบรรเทาอาการ ฉีดตามข้อตามร่างกายเคล็ดขัดยอก
ถ้าปวดเมื่อยก็ใช้ฉีดนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มียาหอมนี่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 ยาหอม
จ้ะ
ห้าเจดี พวงกุญแจ ผ้าห่ม เสื้อผ้านะ กางเกง กางเกงสามส่วนก็มีเป็นสโลงก็มี เปียวข้าวมาอีกเนาะ
มุ้งนี่ใช่ไหมคะ
เนี่ยมีมุ้งด้วยนะ
มุ้งใช่ไหม
ที่ที่บ้านใช้มุ้งไหม
อ๋อมียุงแต่
อ๋อมีมุ้งลวดใช่ไหมอ๋อ ยังยังใช้ไหมถ้าไม่ใช้จะเก็บใช้ไหมมุ้งใช้ไหม
ใช่
ใช้นะ
ไหวกลาง
อ๋อไว้กัน
ยุงเยอะกลางคืน
อ๋อกลางคืนยุงเยอะเหรอเอาเอาเอาข้ามไว้ใกล้ๆเนี่ยไว้เก้าอี้ก็ได้
จ้ะ
อ๋อ นี่ห้าสิบลูกเลยเอ้ยห้าห้าสิบกิโลเลย กินกันนานเลยนะอย่างงี้
จ้ะหลายเดือน
ดีใจไหม
ดีใจจ้ะ
ดีใจ
ดีใจที่หลวงพ่อมาจุกไม่รู้นึกไม่นึกเลยว่าหลวงพ่อจะมา
ก็ก็บุญสัมพันธ์ก็เจอกัน
ได้ยินแต่ว่าพระแสงธรรมอยู่ตรงไหนจะไปก็ไปไม่ถูกจวน ไปตรงไหนอะพระจอกจุกก็ถามพระจอกร้านค้า กูก็ไม่รู้ว่าเนี่ยพระจอกว่า
ถ้าไปก็บุญก็ไม่สัมพันธ์ก็ไม่ได้ช่วยอยู่ดีต้องให้ธรรมามาเจอเองดีกว่า นะ เอาละเอาเรียบร้อยเนาะเอาข้ามมา เออญาติโยมในวันที่เจ็ดวันนี้วันที่ สี่แล้วนะ สี่กรกฎาคมหกสิบเจ็ดก็พรุ่งนี้วันที่ห้า หกเจ็ด วันที่เจ็ดตั้งแต่ภาคเช้าตั้งแต่เก้าโมงก็จะมี การทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระองค์ท่านก็คือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ในของวันที่เจ็ดนะ ใครจะมาก็เชิญในช่วงเก้าโมงจนถึงสิบเอ็ดโมง นะเสร็จแล้วก็รับประทานอาหารกันพระสงฆ์ก็จะมีประมาณถึงสามร้อย นะประมาณสามร้อยซึ่งมีท่านผู้ว่า ก็จะมาเป็นประธานใน วันที่เจ็ดนะ และพระเถระพระผู้ใหญ่ ก็จะ ได้มาร่วมในพิธีเพราะนี้เป็นงาน ของการถวายแด่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เอาละก็ใครจะมาก็ขอเชิญ ส่วนใครที่ มีความประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพประธานในการสร้างพระประธาน นะจะมาใช้เป็นทุนทุนละหนึ่งแสนบาทนะหน้าตักร้อยเมตรหรือว่ากว้างสองเมตรห้าสิบนะ สองเมตรห้าสิบก็น่าจะ กวาแล้วมั้ง หรือกว่านะสองเมตรห้าสิบ แล้วก็ จะติดทองด้วยนะติดทอง แล้วก็สร้างฐานขึ้นมาสูงขึ้นสักสองเมตร องค์พระสูงอีกสามเมตรกว่า ใครจะเป็นประธานทุนละหนึ่งแสนนะทั้งติดทองทั้งสร้างฐานด้วยทั้งองค์พระด้วยนะ เอาละก็หรือใครจะร่วมในเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้าใครที่จะทำก็แจ้งเข้ามา หรือว่าใครที่จะโอนก็ให้ต้องโอนเข้าสู่บัญชีวัดนะวัดพระพุทธแสงธรรมที่จะร่วมกันนะเบอร์บัญชีโยมก็สอบถามเองนะกันนะศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า นะวันที่สิบสี่กรกฎาคมก็เป็นวันที่วัดพระพุทธแสงธรรมก็ บวชพระ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน ในปีนี้เป็นปีมหามงคลหกสิบสองพรรษาหรือหกรอบ ทางวัดพระพุทธแสงธรรม ในนามของจังหวัดสระบุรีคณะสงฆ์ธรรมยุตก็ได้จัดบวช ถวายแด่พระองค์ท่าน เพื่อเป็น พระราชกุศลนะก็ขอเจริญพรใครที่จะบวช ใครที่จะมาบวชก็มาวันที่สิบสามช่วงสี่โมงเย็นเราก็ปลงผมนาคกันนะ ให้รับทราบกันสิบสามปลงผมนาคสิบสี่ เก้าโมงก็เวียนรอบโบสถ์ ก็ขอเจริญพรนะ ไปแล้วนะ พุทโธนะ
จ้ะ
พุทโธอย่าลืม
จ้ะ
ไม่มีที่พึ่งแล้วถือเอาพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะถ้าถือ คุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์แล้วก็จะมีที่พึ่งเปิดฟังเอาว่าพระเจ้าสอนอะไร นะ พระธรรมเราปฏิบัติยังไง และตัวเราเองทำไงให้เราเป็นผู้ปฏิบัติดี นะก็ไม่ต้องคิดถึงเรื่องตายแล้ว ถึงเวลาก็ไปเองนะ
จ้ะ
เอ่อให้ไปกับนี่แหละกำหนดลมหายใจหรือพุทโธไปนะ
จ้ะ
สาธุ
ค่ะ
ไปแล้วเป็นที่พึ่ง